ล่าสุดมาเร็วเช็คตารางเงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนกรกฎาคมปี หกสาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นบัตรที่ทางรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ พร้อมจัดสวัสดิการให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศโดยจะมีวงเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรทุกเดือน สำหรับเดือนใหม่กรกฎาคมปี หกสาม นี้ผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินช่วยเหลือในบัตรอีกครั้งมีวงเงินอะไรบ้าง เข้าวันไหนบ้าง ไปเช็คกันได้เลย วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสาม หนึ่ง วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่ารถโดยสารประจำทางองค์การขนส่ง มวลชนกรุงเทพหรือรถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส.หรือรถทัวร์บขส.ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สี่ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท.หนึ่งร้อย บาท ต่อ ต่อคนต่อเดือนสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพ หาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หกสาม เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เติมเงินเข้าบัตร และใช้เงินจากบัตร รูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในเดือนมิถุนายน ปี หกสาม โดยรัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หกสาม ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องการสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตร ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หกสาม และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย โดยที่สำหรับการยังไม่กำหนดวันเงินเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือ จากมาตรการเยียวยาอื่นๆของรัฐบาลมาก่อน จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม งวด คืองวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม รวมแล้ว สามพัน บาท ผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน จะได้เงินผ่านบัตรแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม โดยล่าสุด กระทรวงการคลังยังไม่กำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรที่แน่นอนเพราะต้องรอขั้นตอนต่างๆ แต่การจ่ายเงินมีความเป็นไปได้สองแนวทางคือ โอนเงินสองงวดแรกรวม สองพัน บาทเข้าบัตร ในเดือนมิถุนายนปี หกสาม และโอนงวดที่สามอีก หนึ่งพัน บาท ในเดือนกรกฎาคมปี หกสาม โอนเงินพร้อมกันสามงวดรวม สามพัน บาทเข้าบัตร ในเดือนกรกฎาคมปี หกสาม ล่าสุด ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรเช็คบัญชีด่วน ธกส.โอนเงินให้ เจ็ดหมื่น คนไม่สำเร็จ ความคืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสทยอยโอนเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า จากโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ไม่สามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรผู้มีสิทธิ์จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า คน โดยมีสาเหตุหลักหลายประการเช่น เกษตรกรเสียชีวิต เลขประจำตัวประชาชนผิด และเลขประจำตัวประชาชนจำหน่ายหรือยกเลิกจำนวน สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย และไม่พบบัญชีธนาคารหรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ราย ดังนั้นขอให้เกษตรกรเร่งตรวจสอบรายชื่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ปิดประกาศในชุมชนและติดต่อขอแก้ไขข้อมูลโดยด่วน สำหรับกรณีหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเสียชีวิต หากสมาชิกในครัวเรือนยังทำการเกษตรต่อจากหัวหน้าครัวเรือนเดิม ขอให้สมาชิกในครัวเรือนดำเนินการกรอกแบบฟอร์มขอเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ หนึ่งถึงสี่ โดยด่วน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนเกษตรกรให้ หากครัวเรือนเกษตรกรใดไม่ได้ทำการเกษตรแล้ว ให้ผู้นำชุมชนรับรอง โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะทำการยกเลิกทะเบียนเกษตรกรรายนั้นต่อไป ส่วนกรณีเลขประจำตัวประชาชนผิด ขอให้เกษตรกรตรวจสอบความถูกต้อง และติดต่อหน่วยงานทะเบียนราษฎรในพื้นที่เพื่อแจ้งปรับปรุงสถานะ และยืนยันตัวบุคคล สำหรับกรณีไม่พบบัญชีธนาคาร หรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์ ขอให้เกษตรกรตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคารว่ามีชื่อบัญชี ตรงกับชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ บัญชีธนาคารมีความเคลื่อนไหวเป็นปัจจุบัน หรือเปิดบัญชีธนาคารร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีธนาคารเพื่อบุคคลอื่นหรือไม่ หลังจากนั้นให้เกษตรกรดำเนินการปรับปรุงบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย พร้อมแจ้งบัญชีธนาคารที่ถูกต้องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หลังจากแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการประมวลผลและส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อใช้คัดกรองเกษตรกร รับสิทธิโครงการเยียวยาเกษตรกร และส่งข้อมูลให้ธกส.เพื่อโอนเงินต่อไป ล่าสุดงานนี้ใจเย็นๆ คลังเร่งจ่ายเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทแบบเต็มที่ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบโครงการจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ราย ซึ่งไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐบาลมาก่อน ในโครงการนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล็อตเก็บตกจะได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม งวด คืองวดเดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมแล้ว สามพัน บาท โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านบัตรแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม ทั้งนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการกระบวนการสองส่วนให้แล้วเสร็จ เพื่อโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทได้แก่ เสนอคณะกรรมการที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธาน เพื่อขออนุมัติการใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน ดำเนินการขอจัดสรรและเบิกจ่ายเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท การจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง งวด สองพัน บาท และจะจ่ายงวดที่สามหรืองวดสุดท้ายอีก หนึ่งพัน บาท แต่ถ้ากระบวนการเสร็จไม่ทันเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะต้องจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด สาม งวด รวม สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม ทั้งหมด โดยสิ่งที่ประชาชนผู้ถือบัตรต้องการทราบมากที่สุดในขณะนี้คือรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆของภาครัฐมาก่อน ขอให้ใจเย็นๆทุกคนกำลังทำงานแข่งกับเวลานายลวรณกล่าว โดยล่าสุดกระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินกระบวนการต่างๆ เพื่อจ่ายเงินให้ถึงมือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เร็วที่สุด แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุวันจ่ายเงินได้แน่นอน และคาดว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า เมื่อถามว่าการโอนเงินเยียวยาจะไม่ทันเดือนนี้ใช่หรือไม่ เพราะเดือนมิถุนายนเหลือเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น นายลวรณกล่าวว่าไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ เพราะเดือนนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่ และทุกคนก็ยังทำงานอย่างเต็มที่ ถ้าวันจันทร์สัปดาห์หน้าคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หกสาม กระบวนการต่างๆแล้วเสร็จก็จะจ่ายวันนั้น ยังอยู่ในเดือนมิถุนายนแต่ถ้าจ่ายไม่ทันเดือนมิถุนายน ก็จะยกยอดเป็นจ่ายสามงวด รวม สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคมแทน